ก คือบ่เข้าคอก อืม โชคคือบ่เข้าคอก อืมอุ้ยกินจนอ้วนจำมัมเบิ่งเนาะ ฮู้บ่ว่าโชคน่ะอ้วนแล้ว <laughs> เพิ่นจักหยอกเฮา <coughs> โชคน่ะกินจนอ้วนล่ะ เบิ่งนู้นนั่นน่ะ กินจนอ้วนล่ะ เขาเข้าคอกหมดแล้วโชคไม่ยอมเข้า ยังเล็มหญ้าเบิ่งนู้ ตัวกระตันล่ะ บุญโชคกินหญ้าเก่งเก่งลีได้ กินกินกินหญ้า จนอ้วนนะเว้าถ้าพูดถึงเนาะก็คือเป็นเด็กน้อยที่โตอ้วนน่ะ เบิ่งลำโตเพิ่นเด้อนี่เด้อนี่นี่นี่ เนี่ย ลำโตเพิ่นน่ะ คอก็เป็นมัดมัดอยู่พี่น้องเอ้ย กินหญ้าเก่งอารมณ์ดีบุญโชคเป็น ท่านใดที่เคยติดตามบุญโชคเนาะค่ะก็สิเห็นเพิ่นตั้งแต่คลอดเลยตั้งแต่โตน้อยๆเลยเนาะค่ะ ดื้อแล้วก็กินหญ้าเก่งค่ะตอนนี้ กินอย่างเดียวอันนี้มืดแล้วเด้อค่ะนี่ยังบ่ยอมเข้าคอกค่ะ เข้าไปแล้วก็ออกมา ออกมาเอง ขอถ่ายหน่อย เดี๋ยวเบิ่งเฮาเด้อค่ะไปยัง คือกินหญ้าเก่งแท้ โชค บุญโชคคือกินหญ้าเก่งแท้หืม บุญโชคคือกินหญ้าเก่งแต่น้อ บุญโชคคือกินหญ้าเก่งแท้ ค่ำแล้วก็บ่เข้าคอก บุญโชค ตาเอ้ยตามาเบิ่งบุญโชคนะนี่บุญโชคบ่ยอมเข้าคอกนี่ ตานะถ้าเรียกตาก็สิเรียกเบิ่งตาไซตาไซเรียกตาด้วยตา ตาเอ้ย ห้าหกโมงล่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่อ่ะไปแล้วไปแล้วไปไหนไปแล้วบ่บัดนี้ไปแล้ว <laughs> เพื่อน ไปแล้ว เบิ่งเด้อค่ะแม่พ่อเพิ่นก็เข้าคอกล่ะกินหญ้าล่ะเอาเฟืองให้กินเนาะค่ะ ลุงโจ้ก็ออกไปทางนอก โชคก็กินนมแล้วกินยาอิ่มก็กินนมนะคะ เบิ่งเป็นโชคกินนม เป็นโชคกินนมอยู่เด้อค่ะนี่ โชคกินนม โอ้ยน้ำน้ำนมเหี้ยละโชค มันคุลงไต โอ้ยโชคหิวนมขนาดเลยค่ะ โชคกินนม มันโชคกินนม วิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะค่ะตะวันใกล้สิลับฟ้าแล้ว สิมืดแล้วเนาะค่ะ ควายก็เข้าคอกเนาะค่ะเนาะค่ะเราก็อยู่กันแบบบ้านๆเลยนะคะเนี่ย เข้าคอกเข้าคอก ไก่ก็เตรียมตัวเข้าคอกนะคะเนาะค่ะ ควายก็เข้าคอกแล้วเนาะค่ะ นั่นคือความสุข จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะบ้านพี่เมืองน้องของเราเนาะค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ